อย่างเรื่องการท่องเที่ยวกับน้องยิ่งอ้อมไปเลยสีสายการบิน แอร์อัสตาน่านะจากคาซัคสถานนะครับเพิ่มเที่ยวบินเส้นทางบินนครอัลมาตี้มาภูเก็ตเป็น7เที่ยวต่อเที่ยวบินต่อสัปดาห์นะครับ
อืม อืม
หลังจากที่รัฐบาลไทยใช้มาตรการยกเว้นการกวดลงกล้าแก่ชาว คาซัคสถานนะครับ โดยเรือเอกชัชวันสาครสิ้นกับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงอัสตานาได้ให้สัมภาษณ์ที่ท่าอากาศยานนานาชาตินะครับหลังจากที่รัฐบาลไทยได้เริ่มใช้มาตรการยกเว้นการลงกล้าแก่กราวีซ่านะครับนารูฟรีวีซ่าเนี่ยแก่ชาวคาซัคสถานที่พำนักในไทยนะครับได้ไม่เกิน30วันและคณะก็ได้เดินทางมาวันที่25กันยายนนะครับจนถึง29กุมภาพันธ์67ซึ่งเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์นำนักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานเยือนไทยนะครับโดยทางรัฐบาลคาซัคสถานมีความยินดีเป็นอย่างมากเลยที่รัฐบาลไทยได้ปลดล็อกมาตรการยกเว้นการลงกรานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาซัคสถานเนี่ยได้มีการปลดล็อกมาตรการนี้ให้กับนักท่องเที่ยวไทยมานานแล้วคือก็ให้เราเข้านานนะครับน้องยอม
ค่ะ
พอเราเปิดให้เขามั่งเขาก็ดีใจนะครับ
อืม
โดยนักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานชื่นชมประเทศไทยมากจนเดินทางมาหลายครั้งนะครับแล้วก็เดินทางมาเป็นครอบครัวใหญ่นอกจากนี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับกลุ่มคณะทูตหรือว่ากลุ่มประเทศยูเอ็นก็ตอบรับดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ยคนคาซัคเนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ชื่นชอบประเทศไทยมาก หลายคนเป็น repeater มาแล้วมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยฮะ โดยหลักแล้วเนี่ยคือคนคาซัคนี่เป็นครอบครัวใหญ่ ครอบครัวมีลูกประมาณ 3 คนเพราะฉะนั้นอันนี้ทำให้เขาได้ประโยชน์มากเลยลดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยไม่ใช่เฉพาะแค่คาซัคนะฮะกลุ่ม expat เนี่ยซึ่งใหญ่มากที่คาซัคเนี่ยพวก UN พวกคณะทูตเนี่ยเขาก็ตอบรับดีมาก ทุกคนที่ผมเจอนี่เขามาขอบคุณนะฮะเขาบอกว่าโอ้โหขอบคุณมากเลยเนี่ยเขาส่วนใหญ่เวลาหน้าหนาวเขาหลบหนาวจากที่นู่นมาที่นี่ปีนี้ผมเชื่อว่าประมาณ 150,000 นะฮะปกตินี่มัน 60,000 ต่อปีนะฮะปีนี้ 150,000 ก็ประมาณ 2.5 เท่าเยอะมากนะครับสำหรับประชากร 19 ล้านคนเขา
ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวคาซัคสถานเนี่ยค่ะถือเป็นตลาดระยะไกลแล้วก็เป็นตลาดใหญ่ในเอเชีย ปัจจุบันนักท่องเที่ยวคาซัคสถานเดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวค่ะ จากประมาณ 56,529 คนในปี 2562 ก็เพิ่มเป็น 109,865 คนในปัจจุบัน ตรงนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ โดยมีการพักเฉลี่ยอยู่ที่ 14 วันค่าใช้จ่ายว่า 4,000 บาทต่อคนต่อวันนี่ก็คูณ 14 วันเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็ท่องเที่ยวรูปแบบครอบครัวค่ะ นิยมจะมาเที่ยวกันในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคม ปัจจุบันนี้มีเที่ยวบินตรงประจำเส้นทางบินนครอัลมาตี้ภูเก็ต โดยสายการบินแอร์อัสตานาความถี่ก็คือ 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็น7เที่ยวบินต่อสัปดาห์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 66 ไปจนถึงเมษายน 2567 ค่ะ ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนควบคู่กับมาตรการยกเว้นการตรวจลงตราหรือว่าวีซ่านี่แหละค่ะ ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเลือกเดินทางมาประเทศไทยมากขึ้น เพื่อจะผลักดันเข้าสู่เป้าหมายจำนวนนักท่องเที่ยวคาซัคสถานอยู่ที่ 150,000 คน ภายในปี 2566 ซึ่งขณะที่คาดว่าในช่วง 5 เดือนนี้ค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวคาซัคสถานเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 49.7 สร้างรายได้ประมาณ 7,930 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ นี่พี่บอกเรียงถึงขั้นต้องมาเปิด Google Map กับน้องยอมอยากรู้ว่าคาซัคสถานนี่มันอยู่ใน
ผันเพรือคะ เดี๋ยวน้องพานัง
โยเนื้อจากประเทศจีนไป
เดี๋ยวเรานั่งรถทัวร์ไปลองเลย
ไปไม่ได้หรอกทัวร์นะครับ
<laughs> ไม่ได้นะ เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มไม่ที่ว่าน่าจะเข้าประเทศเรามาขึ้นเพิ่มจากมาตรการฟรีวีซ่านี่แหละนะคะ
ครับ